แอบมาเดินดูรอบๆแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นนะเราอยู่โซนนี้โซนซี
ข้างหลังครับมาเลยครับเข้าแถวเดียวครับแถวเดียว
นี่เข้าได้ไหมพี่
เบียร์เข้าไม่ได้ครับ
ลองรีบกินเลย
ครับผม
หมดไปเลยหมดไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกระทบ
มีกระเป๋ากระเป๋ารอนะครับถ้ามีขวดน้ำมี
เครื่องดื่มมีฟองไม่ได้
นะครับ
นักเตะเป็นคาเฟ่นะคะพี่ สนใจรับของสะสมพิเศษไหมคะจากนักเตะ
ขายอะไรครับ
อ๋อได้ค่ะตัวนี้เป็น เอ็น เอฟ ที ค่ะถ้าสมมติใครมาที่สนามอะค่ะสามารถนำตั๋วนะคะมาแลกตัวการ์ดตัวนี้ได้ซึ่งจะมีโค้ดนะคะ
ดูนะครับ
ตัวนี้ค่ะก็คือง่ายๆเลยก็คือดาวน์โหลดแอป Coral Collect นะคะแล้วก็สมัครบัญชีค่ะแล้วก็สำหรับคนที่มาดูที่สนามเนี่ยค่ะมารับการ์ดนี้แล้วก็ใช้โค้ดนะคะ redeem เพื่อแลกตัว เอ็น เอฟ ที เก็บไว้ใน wallet ได้เลยค่ะเราจะมีทั้งหมดเจ็ดนักเตะค่ะก็คือแต่ละแมตช์อะค่ะก็คือจะเป็นนักเตะหนึ่งคนอย่าง week นี้ก็คือเป็นปกรณ์นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเป็นใครต้องมาลุ้นกันค่ะ
โอเคเดี๋ยวลองทำบ้างดีกว่า
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
มาแอบดูป้ายชัดๆ
เดี๋ยวแอบเห็นโค้ด